สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้พาชมหิมะนะจ๊ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ แวะเข้ามาทักทายกันได้เด้อพี่น้องป้องปายค่ะ หิมะกำลังลงหนักมากค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะไอ้กล้วย สวัสดีค่ะไอ้กล้วย ผู้แหลมย่าบุญตา สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ผู้แหลมย่าบุญตาของนาง พูนเหรียญหิมะบ่พี่น้องค่ะ อีนางมา อยู่กับหิมะให้พี่น้องเบิ่งนิดนึงนะคะมื้อนี้ค่ะ เป็นไลฟ์พิเศษนะคะ ไลฟ์หิมะหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อีโบ น้องโบคนงามของเจ้ นู่นรถผู้ชายเขาพังกันอยู่นู่นค่ะ อยู่ถนนหนทางเห็นไหมครับว่าจะลงไปช่วยก็หนาว สักครู่ถึงจะลงไปหาถ่ายทำวิดีโอหน่อยนึงเด้อค่ะ ได้ยินเสียงอะไรชัดเจนดีไหมฮะ หนาวเย็นชื่นใจค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งก็ใจสิขาดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บนระเบียงบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้ลงข้างล่างนะคะ ก็เลยไลฟ์ให้กันดูหน่อยนึงแล้วกันเนาะไหนๆก็หิมะมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอา ดูกันเด้อค่ะพี่น้อง นู่น รถคนก็เสียก็พังกันมาดึงพึ่งพืชเด้อค่ะ นี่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  นี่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 ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเฮียเฮียเฮีย นะคะ นู่นค่ะนู่นค่ะรถเสียเป็นแถบเป็นแถวเลยนะคะวันนี้ค่ะพายุหิมะถล่มเนเธอร์แลนด์ค่ะวันนี้เห็นระเบียงบ้านไหมคะนู่นต้นไม้อีนางดอกไม้อีนางค่ะ ดอกไม้ของ ดอกไม้ไปหมดแล้วค่ะ หิมะกินหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีครับปูแหลมสวยสาวสวยค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้ทำเป็นทริปพิเศษหน่อยนึงนะคะเฉพาะ บรรยากาศหิมะนะคะ ตายตายตายจะเรียนเกียงโกนะพ่อน้องนะคะแต่ว่าสิได้ท้ายได้โดนปันไดเด้อค่ะไอ้กล้วยบรรยากาศเป็นตะหนาวมื้อนี้ติดลบข้างนอกติดลบ6ติดลบ8พุ่นนะอ้าย สิตกหมดมื้อแล้วมื้อนี้หิมะก็มื้ออื่นเพิ่นว่าทางนี้โดนถล่มเลยค่ะบาดนี้ พุ่น เอาพุ่นผู้บ่าวก็อยู่รถกันเป็นแถบเป็นแถวนะคะจะลงไปช่วยไม่ได้หรอกเด้อค่ะ ตายตายนะพี่น้องค่ะ โอ้ยตายตายตายให้มันบ้านเฮามันแนวใดนะพี่น้องขานี่อยู่กันปานอยู่รถอยู่เกวียนนะคะ จ้าขอน้ำเขียวน้ำแดงน้ำนี่มาราดเนี่ยค่ะวันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์แต่พอดีหิมะลงก็เลยให้ชมบรรยากาศแถวหน้าบ้านโตโต้ผู้บ่าวก็เข็นรถกันเป็นแถบเป็นแถวเลยเห็นไหมคะ รถเสียกันเป็นแถวเลยพี่น้องป่องไปค่ะ สวัสดีครับพี่แขกสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่แขกก็ทักทายพี่กล้วยนะคะ อันนี้คือไลฟ์พิเศษนะคะพี่น้องขาทุกคนขาก็คือไลฟ์หิมะเป็นครั้งแรกค่ะ เอาเข็นกันลงไปนะคะฉันไม่ได้ลงเลยค่ะยังไม่ได้ลงจากบ้านเลยนะคะวันนี้ว่าจะลงไปหาถ่ายหน่อยนึงอยู่ แต่พายุมันปั่นมากค่ะ ถ้ามันไม่ลมแรงก็ยังเพราะว่านี่มันลมแรงค่ะเอ้าคนก็พากันเข็นลูกเข็นเต้าเล่นตามถนนกันเลยเอาลงไปค่ะเจ้าเอามวน โอ้ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ย มวนค่ะพี่น้องขานู่นค่ะเอาลากกันไปค่ะ คนสนุกก็สนุกถนนหนทางก็ นะฮะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะอันนี้ก็คือทำเป็นคลิปพิเศษหน่อยหนึ่งเท่านั้นค่ะ ยืนอยู่บนระเบียงบ้านนะคะ สวัสดี Amazing อีสานด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่แวะมากันนะคะ กำลังจะออกไปข้างนอกแต่พอดีมาขึ้น StreamYard ทีนี้มันกว่าจะทำได้ตอนอยู่ข้างล่างมันทำไม่ได้เพิ่งมาได้ตอนอยู่ข้างบนค่ะ ก็เลยเห็นวิวทิวทัศน์หน่อยนึงนะฮะกับหิมะนู่นค่ะ คนสนุกก็สนุกคนลำบากคนไป โชคดีว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคนขานู้นยอดโบสถ์ก็จะมองไม่เห็นแล้วค่ะ นู่นค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะ เอาลงไปค่ะตกลงไปค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยสิ่งเด้อขอบคุณมากๆทุกท่านนะคะ ที่มาชมไลฟ์พิเศษวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ ไลฟ์หิมะหน่อยนึงค่ะวันนี้ค่ะ รถเกรดหิมะกำลังลุยกันใหญ่เลยนะฮะนู่นฮะ มาเกรดหิมะโชคดีว่าเป็นวันอาทิตย์ถ้าเป็นวันทำงานน่ะลำบากเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะลงไปข้างล่างก็ไม่รู้จะยังไงจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปถ่ายวิดีโออยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้อยู่บนระเบียงตัวเองก่อนสักพักหนึ่งนะคะ นี่ค่ะราวระเบียงอีนางก็เอาน้ำเขียวน้ำแดงมาราดได้เลยนะครับพี่น้อง ตาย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 วันนี้คงทั้งวันค่ะ เอา ดูระเบียงบ้านนางหน่อยสิตาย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  ขาฉี่ฝ่าซะเนาะค่ะ มีผู้มาบุกรุกบ้านนะครับพี่น้องขา ขอบคุณนะครับพี่อิงดาวสวัสดีค่ะนะคะอ่านคอมเมนต์ยากหน่อยนึงนะคะไม่มีตัวช่วยค่ะวันนี้ ให้ชมบรรยากาศกันยาวๆนิดหนึ่งนะคะสำหรับ love แล้วเด้อจ้า love น้องได้เด้อค่ะผู้ใดมากก็ love น้องแน่ค่ะ ธรรมดาเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ไลฟ์หรอกค่ะโตโต้ก็ตื่นเต้นเห็นหิมะทีไรก็ตื่นเต้นแต่รอบนี้มันหนักกว่าทุกปีทุกครั้งค่ะก็เลย ถ่ายให้ดูกันหน่อยนึงนะฮะ คงไม่นานมากหรอกค่ะพี่น้องค่ะขอสัก10-20 นาทีนี่แหละค่ะ เนาะ ขาวเป็นแพเลยค่ะ ยอดโบสถ์มองไม่เห็นเลยนะฮะ เปิดไปเด้อโตโตจ้าพี่อิงดาวไม่เป็นไรค่ะคุณพี่คงไม่ได้ไลฟ์นานนะคะวันนี้เป็นไลฟ์พิเศษทักทาย วันหิมะตกหน่อยนึงนะคะ ขอบคุณนะคะแม่รถสวัสดีจ้า สวัสดีกะสะอ่อนเด้จ้ามาเล่นหิมะน้ำกันค่ะ เดี๋ยวจังสิลงไปข้างล่างเด้อค่ะตอนนี้ไล่อยู่บนอันนี้สะก่อนบาดลงไปข้างล่างก็จังสิไปเอาถ่ายทำหนังสวยๆพี่น้องเบิ่งค่ะ นะคะ นู่นยอดโบสถ์มองไม่เห็นเลยค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ ฮ้อนพี่โตโต้อย่าว่าฮ้อนเด้อค่ะอยากส่งแดดมาเด้อจ้าผู้ใดมีแดดทางเมืองไทยเฮาก็ส่งแดดมาให้นางแหน่ค่ะ ส่งแดดมาหน่อยนะคะสวัสดีแม่รถพี่แขกทักทายแม่รถด้วยนะคะ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะคะกับบรรยากาศหิมะร่วงหิมะหล่นนะคะ แม่รถก็อยู่อิตาลีพี่แขกก็อยู่อิตาลีเหมือนกันนะคะ พี่แขกทักทายพี่อิงดาวด้วยจ้า แม่รถก็ทักทายพี่แขกนะคะสวัสดีพี่เคนเคนไลฟ์สไตล์คือพี่แขกค่ะ แม่รถก็บอกว่าทางอิตาลีร้อนมากค่ะตอนนี้เขาบอกว่า 19-20 องศาแถวทะเลไม่รู้เขาอยู่เกาะไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่ทางนี้วันนี้ถล่มทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ถ้าตกเฉยๆก็เพราะว่านะคะแต่ลมมันปั่นค่ะพี่น้องค่ะลมสนั่นหวั่นไหวเลยวันนี้ นะคะ ก็เลยขอไลฟ์พิเศษให้พี่น้องทางบ้านเฮาทางเมืองไทยได้เห็นหิมะแบบสดๆหน่อยนึงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะลูกสาวอีสานลูกสาวอีสานมาเหรอคะขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาค่ะ ขออนุญาตทักทายมัดรวมกันนะจ้าพี่อิงดาวทักทายทุกคนค่ะ ไอ้กล้วยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ น้องก็อาจสิบ่ทนหนาวโดนปานใดดอกเด้อค่ะพี่น้องค่ะไลฟ์นี้อาจจะเป็นไลฟ์ ทรมานหน่อยหนึ่งนะฮะอาจจะไม่นานมากคันมาดูคนปั่นจักรยานค่ะ ดูคนปั่นจักรยานเลยเด้อพี่น้องค่ะความลำบากถ้าหิมะเยอะก็จะประมาณนี้เมื่อเช้าคนก็จูงจักรยานกันเป็นแถบเป็นแถวนะคะโชคดีว่าเป็นวันอาทิตย์ไม่ใช่วันทำงานกัน รถก็เสียอยู่หน้าบ้านโตโต้มาหลายคันแล้วนะคะ ได้มาเข็นช่วยกันค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างนะ Good morning ค่ะโตโต้นะคะ Good morning ค่ะคุณป้าบ้านนอกขอบพระคุณนะคะที่แวะมาค่ะ หนาวหนาวหนาวกับคุณป้าทางบ้านเจ้าก็หนาวคือกันละทางนอร์เวย์นะคะ แต่ว่าทางโตโต้มื้อนี้หิมะเพิ่งร่วงเพิ่งลงโตโต้ก็ตื่นเต้นก็เห็นเที่ยวใดก็ตื่นเต้นนะคะ5 ปี 6 ปีมาแล้วก็ตื่นเต้นคือเก่าค่ะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้กันเบิ่งนิดนึงอยู่บนระเบียงบ้านนี่แหละครับบ่ได้ลงไปดอกนะคะ คนก็ออกมาหาเล่นหิมะกันอยู่ดอกสนั่นหวั่นไหวนำถนนหนทางนะคะมื้อนี้แม่รถไก่สติกเกอร์มาอยู่ดอกเด้อแต่ว่าอ่านสติกเกอร์บ่ได้ค่ะมื้อนี้บ่ได้มีเครื่องมือพร้อมนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะแม่รถคนงาม รถก็กำลังหาวิ่งดูนู่นดูนี่ทั้งรถซ่อมรถอะไรรถลากรถดึงกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมคนเลี้ยงหมาก็ต้องอย่างนี้ค่ะแต่หิมะลงน้ำท่วมก็ต้องพาหมาไปขี้ไปเยี่ยวนะครับพี่น้องหมามันก็ว่าอย่างย่างมันย่างบ่ได้ตัวหิมะท่วมมันพ่อใหญ่หิมะท่วมหมาค่ะหมามันย่างบ่ได้พี่น้องยังไงก็ให้เห็นหิมะกันหน่อยนึงนะคะ10นาที20นาทีครับพี่เสน่ห์สวัสดีครับพี่เสน่ห์มาแล้วสวัสดีค่ะที่แรกก็ว่าสิว่าไลฟ์นะคะเห็นหิมะล้นหลายค่ะก็เลยอยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้เห็นนำกันน้อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเลยเฮ็ดเป็นไลฟ์แบบไลฟ์พิเศษหน่อยนึงเด้อพุ่นนะคะเบิ่งบรรยากาศพุ่นลมมันน่ะลมมันปั่นพื้นอยู่พุ่นนะคะเด็กน้อยก็ม่วนของเขาล่ะค่ะพ่อแม่ก็มาลากลูกเล่นนะคะฮ้องกรี๊ดๆอยู่พุ่นฮัลโหล <laughs> โอ้ยคนก็มาจูงลูกเล่นนะคะข้างล่างนะคะพี่น้องค่ะพี่แขกก็ทักทายพี่เสน่ห์ด้วยครับพี่เสน่ห์ก็ทักทายแม่รถนะคะทุกคนก็ทักทายกันเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะทั้ง7ล้านดวงใจนะคะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะจริงๆก็จะไลฟ์พรุ่งนี้แหละค่ะรอบบ่ายโมงตรงนู่นนะคะก็1 ทุ่มตรงทางบ้านเรานะคะถึงจะไลฟ์นะคะวันนี้ก็ไลฟ์ทักทายกับหิมะหน่อยนึงค่ะทำเป็นไลฟ์พิเศษนะคะให้คนทางบ้านเราเมืองไทยได้เห็นหิมะได้เห็นหิมะตัวเป็นๆหน่อยนึงเด้อค่ะตอนนี้ค่ะคงจะยืนอยู่ตรงนี้แถวนี้ไม่ได้ถึงชั่วโมงนะคะใจจะขาดก้อนพี่น้องขาปานอยู่ในช่องฟิตแต่ว่าก็สิลงไปหาถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆงามๆให้กันเบิ่งอยู่ดอกค่ะทางสวนพุ่นมันจั่งสิงามเนาะนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าสวยประหารนะคะพี่น้องค่ะสวยแต่รูปจั่งซี้ล่ะค่ะเราเห็น6ปี7ปีแล้วพี่น้องค่ะเห็นมาหลายปีแล้วเด้ก็แฮ่งตื่นเต้นเห็นยามใดก็ตื่นเต้นแนวมันแปลกค่ะว่าสิไปปั้นมันสิปั้นได้บ่ดอกมันเป็นฝุ่นคักครับพี่น้องมื้อนี้มันเป็นผงค่ะพี่น้องคือผงชูรสนี่ล่ะ จักสิเอาหยังมาเว้ากับพี่น้องเด้อค่ะตอนนี้นะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะไลค์หน่อยหลายๆก็มาเป็นกำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะค่ะ ต้นไม้เฮียนอีนางก็อยู่ระเบียงบ้านดอกไม้นะคะพี่น้องค่ะ ดอกไม้ไปหมดแล้วค่ะ คือสิตายแล้วล่ะรอบนี้นะคะ พุ่นคนมาขี่จักรยานก็ขี่ไปเอา มาสร้างพากันเก่งคักแท้ เอา ใส่เสื้อติดแอร์อุ่นมีบ่ มีไหมครับ อันนี้ก็ใส่เสื้อแขนเสื้อไอ้พวกนี้เสื้อรอบนอกนี่เป็นเสื้อกันลมเด้ค่ะพี่ อุ่นพิเศษเลยเด้อค่ะอันนั้นเป็นราคาเงินบ้านเฮาก็ตกตัวหนึ่งก็ 8-9,000 พุ่นนะคะเสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็เสื้อข้างในอีก2ตัวทั้งเสื้อคอกลมเสื้อกล้ามอีก4ตัวพุ่นเด้อค่ะรวมกันแล้ว มันยังเอาอากาศทางเมืองนอกอยู่นะคะ แต่ขนาดนี้ก็แต่ว่าโตเฮาน่ะมันอุ่นดีอยู่ก็โอเคแล้วค่ะ รองเท้าอีกอันนึงก็สำคัญค่ะย่านขาชี้ฟ้านะคะ สวัสดีค่ะกล้วยคนเดิมนะคะป้าบ้านนอกก็ทักทายพี่กล้วยด้วยค่ะ นกกับบ่ย่านหนาวดอกค่ะนกก็บินบึ้มบึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย นกมันก็สิชินเนาะค่ะนกทางนี้ก็ได้ก็สิชิน โอ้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  บ้านโตโตอยู่ในเมืองจากกลางเมืองเลยครับป้าขาโชคดีอยู่ค่ะเวลาจะไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรก็ก้าวลงไป2นาที3นาทีค่ะ ตามที่คลิปผ่านๆมานั่นแหละค่ะก็มีแต่เดินไปตรงนู้นตรงนี้ได้สะดวกสบาย เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเนเธอร์แลนด์ค่ะ ติดเขตเยอรมนีค่ะป้า ห่างเยอรมันแค่9กิโลเมตรเองค่ะติดเขตแดนเยอรมนีฝั่งทางนี้ แต่เมืองโตโต้ห่างจากเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัม170กิโลเมตรได้ค่ะถ้าจะไปเมืองหลวงต้องนั่งรถไฟเกือบ3ชั่วโมง แต่ถ้าจะไปเยอรมันนั่งรถไป10นาทีค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงไอ้ โรคระบาดแบบนี้คนเยอรมันก็แห่มาเที่ยวเมืองโตโต้เยอะนะคะ เมืองที่ใกล้ๆแถบนี้เมืองของไอ้แม่น้องผักบุ้งก็อยู่ติดกันค่ะ เขาก็จะมาซื้อของเมืองโตโต้มากกว่าเพราะว่าห้างเอเชียใหญ่ก็เยอะห้างจีนนะคะของไทยของอะไรก็เยอะค่ะ ก็พอได้กินได้อยากอยู่ค่ะ พี่เสน่ห์ก็แปลกนะนกมันบ่หนาวบ่หนาวค่ะคุณพี่สงสัยมันก็มาอยู่โดนแล้วเนาะ ซุมื้อนี้ต้นไม้ก็บ่มีใบได้มีแต่รังนก มีแต่รังเป็นแถบเป็นแถวอยู่ค่ะบ่มีใบค่ะต้นไม้นะคะ นกพิราบก็หลายหลายมันแห่จากมาจากสนามหลวงมั้งคะมาอยู่ทางพี่ค่ะ โชคดีว่าเป็นวันอาทิตย์เด้อค่ะเป็นวันจันทร์อังคารไปนี่คนสิไปทำงานลำบากอยู่แฟนโตโต้ก็สิขับรถไปยากอยู่เด้อนี่ นะคะ ลมคักลมคักนี่แหละเขาเอิ้นว่าพายุหิมะพี่น้องเอ้ยเขาเอิ้นว่าพายุหิมะนะคะ ไอ้จั่งใดก็สิลาไปก่อนนะคะทุกคนขาโตโต้จะได้ลากันด้วย แค่นี้นะคะสำหรับวันอาทิตย์ค่ะ คงทักทายพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนแบบนี้เด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆ นะคะที่แวะเข้ามาค่ะ บาดลงไปข้างล่างไปเดินกะบ่รู้ว่าสิถ่ายหรือบ่ถ้าไปเจอที่สวยๆจริงๆก็อาจจะไลฟ์อีกรอบข้างล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายพี่เสน่ห์ขอบคุณหลายๆพี่กล้วยพี่แขกนะคะป้าบ้านนอกแม่โรสนะคะ ทุกทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะที่แวะมาพี่ Amazing อีสานนะคะ พี่อิงดาวนะคะ เดี๋ยวโตโต้จะลงข้างล่างค่ะถ้าสวยจริงๆหรือที่แปลกๆก็อาจจะไลฟ์ขึ้นอีกรอบนึงถ้าไม่หนาวมากนะคะ แต่ถ้าหนาวมากก็คงต้องลากันแค่นี้ค่ะวันนี้นะคะไปด้วยบรรยากาศ ตรงนี้พี่พา น้องจะไปแล้วนะฮะ สวัสดีแสงตะวันสวัสดีค่ะพี่พาคนงาม น้องจะยืนบ่ไหวค่ะน้อง พี่พาทักทายรอบวงด้วยนะคะวสันวานะคะพี่อิงดาวด้วยทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้าไปเจอที่สวยๆข้างล่างโตโต้จะลงไปนะคะถ้าพอได้ตั้งกล้องได้ก็จะตั้งค่ะ ค่อยว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละบ้านโตโต้ก็จะประมาณนี้ค่ะบนระเบียงบ้านนะฮะ ดีอยู่ว่าระเบียงใหญ่ยาวดีอยู่ค่ะ ต้นไม้โตโต้นู่นค่ะ โต๊ะก็อยู่นู่นค่ะใครจะนั่งก็เชิญนั่งได้เลยนะฮะ เจอแต่ทางบ้านพี่พาหิมะถล่มทลายมาเจอทางน้องแล้วทีนี้ค่ะ เขาบอกว่าจะตกอีกทั้งวันพรุ่งนี้อีกนะคะนี่ เยอะค่ะเยอะมากค่ะวันนี้เยอะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์เลยนะคะถ้าประเทศอื่นก็จะไม่ว่าค่ะฝั่งเนเธอร์แลนด์น้อยอยู่แล้วปกติหิมะนะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ลงไปก่อนนะคะลงเวทีก่อนเด้อค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ถอดถุงมือแป๊บหนึ่งก่อน